ห้าแข้งเอเชียโชว์ฟอร์มแจ่มในขณะนี้ อันดับ ห้า ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ เริ่มต้นประเด็นนี้ด้วยแข้งจากแดนซามูไรกันก่อน นั่นก็คือทาเคฮิโร่ โทมิยาสึกองหลังจากอาร์เซนอล ทีมที่กำลังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ จริงอยู่ที่เขาไม่ได้โชว์ฟอร์มหวือหวาอะไร หากเทียบกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่น แต่หากมองที่การทำหน้าที่ของเขาก็ต้องบอกว่าเขารับผิดชอบได้ดีเลยทีเดียว อีกทั้งเขายังสามารถเล่นตำแหน่งได้ทั้งแบ็กซ้ายและขวา ไม่เพียงแค่สารพัดประโยชน์ในเกมรับเท่านั้น แข้งรายนี้ยังมีทักษะการเปิดบอลที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกัน โดยผลงานในฤดูกาลนี้ลงสนามให้กับไอ้ปืนใหญ่ไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดในทุกรายการ พร้อมกับทำไป สอง แอสซิสต์ อันดับ สี่ ฮวางฮีชาน ต่อกันด้วยฮวางฮีชาน แข้งจากแดนโสม ผู้เล่นที่มีฉายาว่าห่างโซ หรือที่แปลว่ากระทิงดุ ซึ่งก็มาจากสไตล์การเล่นที่ดุดันของเขานั่นเอง เขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดของเกาหลีใต้ในช่วงหลัง โดยเขาเริ่มฉายแววเด่นนับตั้งแต่ร่วมงานกับซาบวก โดยเฉพาะตอนที่ถูกปล่อยยืมตัว แอร์เบไลป์ซิกคืออีกหนึ่งสโมสรที่เห็นแววแข้งรายนี้ และได้เซ็นสัญญาถาวรเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนล่าสุดจะปล่อยให้กับวูฟแฮมป์ตันยืมตัวใช้งานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเซ็นสัญญาถาวรในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผลงานของเขาในพรีเมียร์ลีกก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ด้วยการทำไปหนึ่งประตูกับสามแอสซิสต์จาก ยี่สิบสอง นัดในทุกรายการ อันดับ สาม เมดี้ทาเรมี เพิ่มความร้อนแรงกันสักหน่อยกับกองหน้าอิหร่าน นามว่าเมดี้ทาเรมี ที่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานดีสุดในช่วงนี้ ร่วมกับทัพปอร์โต้ ไม่เพียงแค่นั้นหากใครจำกันได้ในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมา เขาก็เป็นคนทำสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ตลอดการลงสนาม สาม นัด แม้ว่าอายุจะปาไป สามสิบ แล้ว แต่ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เป็นกองหน้าสายกำยำเอาไว้ได้ โดยผลงานในฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ตลอดการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการให้กับปอร์โต้ อันดับ สอง คาโอรุมิโตมะ ผู้เล่นชาวเอเชียที่นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเขา นั่นคือคาโอรุมิโตมะ นักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นร่วมกับไบรตัน กลับกัน หากให้ย้อนไปในช่วงก่อนหน้านี้เชื่อเหลือเกินว่า หลายคนคงจะทำหน้าสงสัยและงงกันว่า นักเตะคนนี้คือใคร แต่ช่วงหลังมานี้ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้ว ผลงานของเขาควรค่าแก่การให้พูดถึงอย่างมาก ด้วยการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลในสมัยเรียน ที่มหาวิทยาลัยซึคุบะประเทศญี่ปุ่น ทำให้เห็นว่าแม้เขาจะมีส่วนสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร แต่ก็ชนะคู่แข่งได้บ่อยครั้ง ด้วยทักษะที่สั่งสมและเรียนรู้นั้น เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงหลัง ด้วยสถิติ เจ็ด ประตูจากการลงเล่น สิบเอ็ด นัด อันดับ หนึ่ง ซงเฮอมิน เมื่อพูดถึงนักเตะเอเชียที่น่าสนใจ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงผู้เล่นคนนี้ นั่นคือซงเฮอมินแข้งจากแดนโสมที่ทำผลงานได้ดีสุดๆ จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในยุโรป การันตีด้วยรางวัลรองเท้าทองคำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขาเป็นนักเตะจากเอเชียคนแรกที่คว้ารางวัลนี้ได้ ด้วยความเร็วและความเฉียบคมในการจบสกอร์ ก็ไม่แปลกใจเลยที่สถิติของเขาจะเทียบชั้นนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรป ไม่เพียงแค่นั้น เขายังเป็นนักเตะที่รักษาฟอร์มเด่นได้เสมอ แม้จะมีช่วงแผ่วไปบ้าง แต่ท้ายที่สุดก็ยังทำผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเสมอ ด้วยสถิติ เก้าสิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีก ไม่แปลกใจที่เขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดสำหรับลิสต์นี้